หาย สี่ ปีแอบเลี้ยงทายาทลำพัง ชีวิตล่าสุด ตอง ภัครมัย เป็นนางเอกไม่ได้อีกแล้ว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีความสามารถครบเครื่องทั้งนักร้อง นักแสดง นางแบบ พิธีกร สำหรับสาว ตอง ภัครมัย โปตระนันท์ ถึงแม้จะสวยเก่งแค่ไหนยังไม่วายถูกบูลลี่ตั้งแต่เรื่องหน้าตา ผิวพรรณ รูปร่าง แม้กระทั่งท่อนขา อีกทั้งยังมีช่วงที่ห่างหายไปจากวงการถึง สี่ ปี แต่กลับมาพร้อมกับความสวยเป๊ะ จนถูกเมาส์ไปแอบทำอะไรมาหรือเปล่า ไหนจะเรื่องของหัวใจ ล่าสุดสาวตองเป็นทั้งนักแสดง นักร้อง นางแบบ พิธีกร ชอบอะไรมากที่สุด ตองก็ยังคงชอบร้องเพลงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มในการเข้ามาสู่วงการ แล้วเรารู้สึกว่าเราทำตรงนั้นได้ดี เวลาเราร้องเพลงเราจะมีความสุข ปัจจุบันก็ยังคงมีคอนเสิร์ตตลอดเวลา เป็นมินิคอนเสิร์ต หายไปช่วงหนึ่งเลย เราติดจริงๆ ถ้าไม่อยากทำงานก็คือจะไม่รับงาน ตอนนั้นก็อยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงสุนัขฟังเพลง ประมาณ สี่ ปีเรารู้สึกว่าช่วงระยะเวลาก่อนหน้านั้น คือทำงานหนักมาก ทำงานทุกวันถ่ายละครสามเรื่อง ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ต้องไปร้องเพลงอีก รู้สึกว่าชีวิตมาก เราเลยแบบไม่เอาแล้ว เราไม่เป็นตัวของตัวเองด้วย มันเหนื่อยจริงๆ ต้องปั้นหน้าเราไม่อยากทำ อยากพักแป๊บหนึ่ง แต่พอพักแล้วมันเพลิน เราก็ใช้เงินที่เก็บไว้ด้วยเงินที่บ้านเราด้วย ปีที่ สองถึงสาม ไม่คิดถึงงานในวงการบันเทิงค่ะ มาคิดถึงเอาตอนปลายปีที่สี่ เรารู้สึกว่าเราทิ้งเวลาไปแล้ว เราต้องกลับมาได้แล้ว ปฏิเสธหลายงานที่ดี ตองรู้สึกไม่ดีตอนนั้นตองอยากพักจริงๆ คือตองรู้สึกว่ารับไปก็ทำได้ไม่ดี เราไม่สามารถทิ้งตัวละครที่ตองรับไปก่อนหน้าได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัว แต่พอสี่ปีเนี่ย เราได้ไปเรียนรู้นั่งสมาธิด้วย ปล่อยได้ก็ดีขึ้น แต่ตอนนี้กลับมารับงานแล้วค่ะ ก้าวมาเป็นนางแบบ ลดต้นขาด้วย ตองออกกำลังกายหนักมาก ทาครีมให้ขาว เอาสมุนไพรขัด เมื่อก่อนเราไม่ชอบบำรุงเลย เรื่องลดต้นขาเดินวันละสองชั่วโมงทุกวัน